อยากจะเล่าให้ฟังถึงเคสวัยรุ่นเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเคสที่ ผู้ปกครองมาปรึกษา ลูกก็อายุประมาณ 17-18 แล้วก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย ทีนี้ประเด็นก็คือผู้ปกครองบอกอย่างนี้ค่ะว่า ตอนนี้ เตือนอะไรก็ไม่ค่อยรับฟัง แถมยังจะก้าวร้าวใส่ แบบชนิดบอกพ่อแม่ว่า ไม่ต้องมาบอกเขาหรอก ไม่ต้องมาบอกผมหรอก ผมรู้นะว่าผมควรจะทำยังไงนะคะ ทีนี้พ่อแม่ก็รู้สึกว่าการโต้ตอบแบบนี้ของลูกเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่แฮปปี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็ เคย ดูแลเคสนี้มา เมื่อสมัยเด็กๆนะคะ แล้วก็ขาดช่วงไปก็มาเจออีกทีตอนอายุ 17-18 นี่แหละ อาจารย์ได้อธิบาย ผู้ปกครองเขาไว้อย่างนี้ค่ะว่า บางทีพอลูกเข้าวัยรุ่นเนี่ย ลูกบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ welcome หรือไม่ต้อนรับการตักเตือนของเรา มันก็มีที่มาที่ไปนะคะ แต่เราก็จะต้องใจเย็น ทีนี้เคสเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ลองฟังดูนะคะ มันอาจจะตรงกับปัญหาของบ้านเราก็ได้ เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเมื่อตอนที่เขาเล็กๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล นี่อันที่หนึ่งนะไม่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มัวแต่ทำงาน อันที่สองก็คือคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะ แล้วก็ต้องมาคอยแก้ปัญหาของกันและกันนะคะ มาแก้ปัญหาชีวิตคู่นะ แล้วก็คุณแม่ก็จะอารมณ์หงุดหงิด ไม่มีความสุข คุณพ่อก็จะขี้โมโห เพราะว่าคือชีวิตในบ้านมันไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นลูกคนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าเวลาที่พ่อแม่เกิดว่าง ก็เหมือนอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ใจไม่ได้อยู่กับลูกนะ พ่อแม่ใจอยู่ที่ปัญหาของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือว่าเด็กเนี่ยถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ อย่างที่บอกแล้วว่าพ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลามัวแต่ทำงาน แต่ในขณะเดียวกันพอกลับมาบ้านก็มีแต่เรื่อง ทะเลาะกันนะคะ แล้วพ่อแม่ก็ต้องมาโฟกัสที่ปัญหาของตัวเอง เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนดูแลทางด้านอารมณ์ เราเรียกว่าถูกทอดทิ้งทางอารมณ์ ถูกทอดทิ้งทางอารมณ์แล้วเด็กจะเป็นยังไง เด็กในชั้นประถมเนี่ยนะคะ ประถมต้น ขึ้นไปเนี่ยนะคะ พอถูกทอดทิ้งก็จะรู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว ตัวเองแก้ปัญหาเองไม่ได้ มีความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง รู้สึกว่า หลายๆอย่างที่ตัวเองแก้ไม่ได้อะมันไม่มีที่พึ่ง เพราะฉะนั้นในที่สุดเด็กคนนี้ก็ เนื่องจากเขาเป็นคนสู้นะ เขาก็เกิดพัฒนากระบวนการในการที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ นั่นก็คือไม่สนใจ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เหมือนกับว่าเฉยเมย แล้วก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเล่าเรื่อง ตอนเล็กๆที่อาจารย์เจอเขาก็จะเป็นเด็กผู้ชายที่เงียบ พูดน้อย ถามคำตอบคำ แล้วมักจะบอกว่าไม่รู้ สีหน้าอารมณ์เนี่ยเราเรียกว่า flat affect นะคะ หรือ restricted affect affect แปลว่าอารมณ์การแสดงออกทางสีหน้า มันแบบ flat คือมันเรียบเฉย หรือว่าไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แต่ในขณะเดียวกันก็มีลักษณะของความเศร้าอยู่ข้างใน โอเค เด็กคนนี้ก็ อยู่มาแบบนี้นะคะ การเรียนของเขาดีนะคะ เขาก็สนใจเรียน เขาก็เล่นกีฬา เขาก็ มีเพื่อน 2-3 คนที่เขาสนิทด้วย เขาก็ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง มันก็เป็นอย่างนี้มา เขาก็หายไปช่วงหนึ่ง พอเสร็จแล้ว พอช่วงอายุ 17-18 คุณพ่อคุณแม่ก็พามาเจออาจารย์อีกทีนึง เด็กก็จำอาจารย์ได้นะคะ เราก็คือคล้ายๆกับเคยเจอมาเมื่อตอนเล็กๆแล้วก็พูดง่ายๆว่ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่ก็โอเคเลยนะ เขาก็ดูเป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตมาได้ดีทีเดียว อาจารย์คิดว่าเขามีจุดแข็งในบุคลิกภาพนั่นคือ เป็นคนสู้นะแต่สู้โดยวิธีที่เก็บกดนะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยจะดีกับเขาเท่าไหร่ แต่เขาโตขึ้นมาเขาก็มีเพื่อน แล้วเขาก็จัดการชีวิตของเขาได้ดี ทีนี้มาตอนนี้ตอนอายุ 17-18 พ่อแม่ก็ เริ่มเขาเรียกว่าคลี่คลายปัญหาในชีวิตคู่แล้ว การงานของพ่อแม่ก็มั่นคง พ่อแม่ก็มีเวลา พ่อแม่ก็เลยเข้ามาดูลูก ทีนี้มาดูในลักษณะที่ทำให้ลูกไม่เวลคัม ลูกไม่ต้อนรับการที่พ่อแม่เข้ามา พ่อแม่เข้ามาในลักษณะไหน พ่อแม่เข้ามาในลักษณะที่เข้ามาเตือน เข้ามาบ่น เข้ามาตินะคะ บอกว่าลูกน่าจะทำอย่างนั้น ลูกน่าจะทำอย่างนี้ ไอ้นี่ไม่ควรทำ ไอ้นี่ระวังนะ ระวังเพื่อนนะ อย่าไปทำตามเพื่อนนะ คือสิ่งต่างๆเข้ามาในแบบที่ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะ แต่เป็นในลักษณะของตำหนินะคะ เพราะฉะนั้นเด็กก็ตอบสนองโดยการที่ก้าวร้าวใส่แล้วบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตของผมนะ ทีนี้อาจารย์ก็เลยแนะนำพ่อแม่อย่างนี้นะคะ <coughs> อาจารย์อธิบายพ่อแม่อย่างนี้ค่ะว่า กลไกในการเติบโตของชีวิตของลูกนะเขาอยู่คนเดียวมาตลอดเขาโดดเดี่ยวมา แต่เขาก็ต่อสู้มาจนกระทั่งเขามาถึงวันนี้ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือการที่ appreciate เขาเห็นคุณค่าเขาในการที่เขาอุตส่าห์อยู่มาได้ แล้วก็พูดง่ายๆว่าครองตัวมาอย่างดีไม่เป็นเด็กเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้น ในแง่ที่หนึ่งนะ คุณควรจะต้องเข้ามาหาเขาในแบบที่ บอกให้เขาเห็นถึง ความรู้สึกของคุณที่ เห็นว่าเขา เก่งพอพูดง่ายๆลูกทำได้ดีมาก ลูกเก่งทีเดียวที่ดูแลตัวเองมาได้ถึงวันนั้นถึงวันนี้นะคะ หนึ่งควรเข้ามาในแบบที่ appreciate แล้วก็ validate คำว่า validate หมายถึงบอกว่ามันดีพอ หมายถึงสิ่งที่ลูกเป็นเนี่ยดีพอเพราะฉะนั้น appreciation validation เป็นเรื่องสำคัญนะคะ อันที่สองควรเข้ามาแบบเพื่อน ไม่ใช่เข้ามาแบบพ่อแม่ที่คอยตำหนิจับผิดนะคะหรือคอยมาออกคำสั่งคุณไม่ได้เป็นพ่อแม่ที่จะมาออกคำสั่งแล้วสำหรับลูกวัย 17-18 ถ้าคุณจะออกคำสั่งคุณต้องออกตั้งแต่เขาอายุ 6-7 ขวบนะคะ แต่ถ้าตอนนั้นคุณไม่ได้ทำแล้วเขาโอ้โหโชคดีที่มาได้ดีนะ ตอนนี้คุณต้องเข้ามาแบบเพื่อนนะคะไม่งั้นเขาจะไม่เวลคัมคุณเขาจะผลักคุณออกไปนะคะ อันที่สามคุณต้องเชื่อมโยงกับลูกใหม่ค่ะเชื่อมโยงในแบบที่ ให้ความเป็นมิตรภาพนะคะ เชื่อมโยงในแบบที่จะรับฟังลูกในแบบที่ทำความเข้าใจลูก ในแบบที่ เรียกว่าปลอดภัยพอ ไม่ใช่เข้ามาเชื่อมโยงลูกในแบบที่ตัดสินลูกตัดสินผิดถูกตัดสินว่าไม่ดีพอนะคะเพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วเข้ามาทำไมล่ะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วชีวิตเขาไม่มีความสุขเขาออกไปดีกว่าเขาจะไม่เข้าหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อมโยงกับเขาใหม่ พ่อแม่หลายคนชินกับการเชื่อมโยงกับลูกในแบบที่เป็นพ่อแม่ผู้ไว้ซึ่งอำนาจนะคะแต่ว่าใน อายุขนาดนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วถ้าคุณจะไว้ซึ่งอำนาจต้องทำตอนที่ลูกอยู่ชั้นประถมนะคะมีอำนาจปกครองที่จะบอกเขาว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรทำได้และอะไรทำไม่ได้แต่ถ้า 17-18 คุณไม่เข้ามาแบบนั้นนะคะต้องเข้ามาเป็นแบบมิตรภาพ เพื่อที่ลูกจะได้ต้อนรับคุณเข้ามาในแบบที่ ปฏิบัติกับเขาแบบผู้ใหญ่ที่จะคุยกับเขาแล้วก็ รับฟังเขานะคะรับฟังความคิดเห็นของเขาโดยไม่ตัดสินผิดถูกนะคะ ข้อต่อมาเนี่ย คุณจะต้อง พูดในเชิงลักษณะว่า ตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ คุณ อยู่ตรงนี้เพื่อเขา ถ้าเขามีอะไรที่เขาต้องการให้คุณช่วยเขาสามารถมาหาคุณได้เสมอ ในพ่อแม่ที่เคยทอดทิ้งลูกบางทีก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องขอโทษลูกว่า เมื่อแต่ก่อนเนี้ยพ่อไม่มีเวลาแต่ก่อนนี้พ่อก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าลูกต้องการพ่อแค่ไหนแต่วันนี้พ่อกลับมาแล้ว วันนี้แม่กลับมาแล้วและแม่อยากที่จะ เดินไปกับลูก อยู่เคียงข้างลูกเวลาที่ลูกต้องการ พ่ออยากที่จะ ให้การสนับสนุนลูกในทุกสิ่งที่พ่อทำได้ บอกเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้ว่าคุณทำผิด อันนี้เป็นความกล้าหาญของพ่อแม่ด้วยนะคะ ที่จะรู้ว่าเมื่อเขาทำผิดเขาต้องขอโทษลูกนะ ในขณะเดียวกันบอกเขาว่า คุณเชื่อมั่นในตัวเขา ที่ผ่านมาเนี่ยแม้พ่อไม่ได้อยู่กับลูก ไม่ได้ support ลูกเท่าที่ควร แต่ลูกก็ทำได้ลูกเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง พ่อรู้ว่าลูกจะทำได้ ต่อไปในวันข้างหน้า พ่อเชื่อมั่นในตัวลูก แต่ <coughs> ลูกต้องรู้ว่า หรืออย่าลืมว่า ยุคนี้มันก็มีความเสี่ยงหลายอย่าง ในสังคมที่เราเข้าไป บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมา มันมีอะไรบางอย่างที่เราต้องระวัง ลูกก็ต้องระวังให้มาก แต่ว่าไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร พลาดไปตรงไหน หรือทำอะไรที่ลูกคิดว่าไม่ดีพอ ให้รู้ว่าพ่ออยู่ตรงนี้ที่จะช่วยเหลือและให้กำลังใจ และเป็นที่ปรึกษาให้กับลูก อาจารย์คิดว่าถ้าคุณทำทั้งหมดนี้นะคะ คุณจะได้ลูกกลับมา ลูกจะอยากเข้ามาหาคุณ เพราะจริงๆลึกๆแล้วเด็กก็ต้องการ ความอบอุ่น ต้องการความรัก การยอมรับจากคุณ แต่ที่เขาปฏิเสธคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว แล้วถ้าคนเราไม่ ทำให้ตัวเองแข็งแกร่ง โดยการที่ปฏิเสธคนน่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเรา ขาดนะ ในชีวิตของเราเราขาด อย่าลืมว่ามีหลายคนที่ มีลักษณะของการ ตอบสนองในแบบปฏิเสธ ผลักไสคนให้ออกไป บางทีมันเป็นเพราะว่าเขารู้สึกขาด แล้วเขารู้สึกเปราะบาง ถ้าเกิดเขายอมรับว่าเขานี้คนคนนั้นน่ะ แล้วคนคนนั้นไม่เข้ามาหาเขา ไม่อยู่เคียงข้างเขา มันจะทำให้เขารู้สึก ชีวิตมันว้าเหว่ เพราะฉะนั้นบางทีวิธีที่ดีกว่าก็คือการที่เราจะบอกตัวเองว่าฉันอยู่คนเดียวได้ อันนี้อาจจะเป็นกลไกการ ปรับตัวของคนหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามองลูกอ่ะหรือมองใครๆก็ตามมองให้ลึก อย่ามองผิวเผิน เพราะมองผิวเผินแล้วอาจจะเข้าใจผิดนะคะ อาจารย์แนะนำว่า พ่อแม่ที่ทำพลาดไป ลองเปลี่ยนวิธีนะคะ ลองหาวิธีหาความรู้ที่จะจัดการ เลี้ยงลูกใหม่ให้ดีขึ้น อยากให้คุณเรียนคอร์สออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะทำความเข้าใจลูกมากขึ้น โดยเฉพาะในลูกที่โตแล้วนะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณอ่านหนังสือสร้างชีวิตใหม่ค่ะ เพราะสร้างชีวิตใหม่จะเป็นหนังสือที่จะช่วยให้เราเข้าใจ โลกภายในของแต่ละคน เข้าใจตัวคุณเองและเข้าใจลูกด้วย หวังว่าเรื่องอันนี้จะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนที่กำลังมีลูกอยู่ในวัยรุ่นนะคะ